สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องwahwahนะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยค่ะ สรุป สิบห้า ชั่วโมงกราดยิงเพชรบุรี ไทม์ไลน์สังเวยสามศพนะคะ ซึ่งเหตุกราดยิงที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็ได้สร้างความสะเทือนขวัญให้กับประชาชนโดยเป็นจำนวนมากนะคะ ก็มีรายงานผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ ก็สี่ศพนะคะ รวมถึงตัวผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมาก่อเหตุเนี่ยก็พบว่าผู้ก่อเหตุนะคะ เคยฝึกทหารพรานแล้วก็เป็นอดีตเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ตำรวจ ตำรวจจึงต้องระดมกำลังกว่า หกสิบ นายปิดล้อมบ้านที่เกิดเหตุ ที่คนร้ายหลบซ่อนตัวอยู่ต้นเหตุคาดว่าจะเกิดจากความเครียดที่ต้องไปขึ้นศาลกรณีที่ว่ามีการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้านนะคะ จนสุดท้ายก่อเหตุยิงคู่กรณีเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เองนะคะ หวาก็จะมาสรุปไทม์ไลน์ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้นะคะ ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะคะ เวลา สิบสี่ นาฬิกามีรายงานว่าคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนสั้นยิงคนในหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่าหมู่สาม ตำบลต้นมะม่วง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี มีผู้บาดเจ็บถูกยิงนอนอยู่บริเวณถนนหน้าบ้านที่เกิดเหตุสองรายนะคะ แล้วก็ ขณะเกิดเหตุกราดยิง ร้อยตำรวจตรีกนกศักดิ์มุทาการนะคะ นายกอบจ.ต้นมะม่วงนะคะ ผ่านมาเข้าระงับเหตุแต่กลับถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่ได้นำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงโดยถูกยิงบริเวณใต้กกหูซ้าย แต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า หกสิบ นายนะคะ มาพร้อมอาวุธป้องกันตัวและโล่กำบัง ปิดล้อมบ้านหลังเกิดเหตุที่คนร้ายซ่อนตัวอยู่ภายในด้วยพฤติกรรมกราดยิงของคนร้ายจึงอพยพเด็กในศูนย์เด็กเล็กที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยออกจากพื้นที่เกิดเหตุประมาณ สี่สิบ คนนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้เริ่มทำการเจรจา แต่ยังไม่เป็นผล แล้วก็พบผู้ถูกยิงนะคะ นอนบนถนนอีกหนึ่งราย เป็นไรเดอร์ส่งอาหารนะคะ คาดว่าถูกลูกหลงที่คนร้ายกราดยิงออกมาจากภายในตัวบ้านนั่นเองนะคะเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ได้นำแม่ของผู้ก่อเหตุเข้ามาเจรจามอบตัว แต่ก็ไม่เป็นผลอีกเช่นกันนะคะ โดยแม่เล่าว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายวัยประมาณ สามสิบ ปีนะคะ เคยอดีตเนี่ยเคยฝึกอดีตทหารพรานมา แล้วก่อนหน้านี้ก็ถูกจับกุมคดียาเสพติดด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ก็มีการต้องไปขึ้นศาลกรณีที่ว่ามีปัญหากับเพื่อนบ้าน แต่คืนก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายก็มีความเครียดนอนไม่หลับวิตกกังวลเรื่องคดีนะคะ พอรุ่งเช้าคนร้ายได้ให้แม่นะคะ ไปรอที่ศาลก่อน แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยจะตามไปทีหลัง แต่แล้วก็กลับมาเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นก่อนนั่นเองค่ะ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ได้มีการประสานกับเพื่อนของตัวเองทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ติดต่อว่าจะเข้ามอบตัวแต่ เฟซบุ๊ก ก็ได้ปิดตัวลงไปแล้ว เจ้าหน้าที่จึงพยายามเจรจาต่อไปนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยมอบตัวนะคะ แต่ว่าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มีรายงานในพื้นที่ว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สาม ศพนะคะ แล้วก็บาดเจ็บ สอง ราย จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยก็คือนายอนุวัฒน์แหวนทองอายุ สามสิบ ปีนะคะ เคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วค่ะ แล้วก็เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ การเจรจาเป็นไปด้วยความตึงเครียด เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่สามารถที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพเนี่ยออกจากพื้นที่เกิดเหตุได้นะคะ ซึ่งผู้เสียชีวิตหนึ่งศพร่างยังคาอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที รถหุ้มเกราะเจรจาของทางด้านตำรวจเนี่ยก็ต้องล่าถอยออกมาจากบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ เพราะว่ามีเสียงปืนดังออกมาจากบ้านหนึ่งนัด ขณะที่เพื่อนของผู้เสียชีวิตเองนะคะ ก็อ้างว่าผู้ก่อเหตุนะคะ มีอาการมึนเมาแล้วก็ใช้สารเสพติดนะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ ชุดเจ้าหน้าที่เจรจาล่าถอยจากบริเวณที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกันก็ได้มีรถของการไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ โดยสันนิษฐานว่าอาจจะมีการตัดไฟในพื้นที่บ้านเกิดเหตุ แล้วก็มีการนำโดรนเนี่ยขึ้นบินสำรวจบริเวณบ้านของผู้ก่อเหตุด้วยเช่นกันค่ะ ต่อมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นอีกสามนัดนะคะ ทางญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ได้มาในที่เกิดเหตุด้วยเช่นกันนะคะ โดยได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าที่ผ่านมาผู้ตายเนี่ยได้บอกถึงปัญหาต่างๆนะคะว่าได้มีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น แล้วก็เลยพยายามแนะนำให้ย้ายออกมาจากบ้านที่เกิดเหตุ เพราะผู้ก่อเหตุเองนะคะ ก็ได้นำอาวุธปืนมาข่มขู่บ่อยครั้ง แล้วก็หลายครั้งจนเกิดเหตุฟ้องร้องกรณีผู้ก่อเหตุนำปืนมาตบเพื่อนของผู้เสียชีวิตนั่นเอง ขณะเดียวกันนะคะ ก็อยากให้ตำรวจเนี่ยทำการวิสามัญผู้ก่อเหตุนะคะ ยี่สิบนาฬิกา ประชาชนก็ยังคงติดตามการจับกุมผู้ก่อเหตุและเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะคะ ขอให้ปลอดภัยไม่มีผู้บาดเจ็บเพิ่มเติม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเจ้าหน้าที่นำศพของผู้เสียชีวิตสามรายเนี่ยออกมาจากจุดเกิดเหตุได้นะคะโดยมีหน่วยคอมมานโดเนี่ยรุดเข้าพื้นที่แล้วก็ได้ทำการปิดล้อมนะคะผู้ก่อเหตุเองก็ยังซุกตัวอยู่ในบ้านไม่มีทีท่าว่าจะยอมจำนนนะคะแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะทำการเจรจาแล้วก็ตามนะคะก็ยังอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดเหมือนเดิมค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะเวลาตีหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ยทางทีมนักข่าวแล้วก็คนที่ไปเกาะติดสถานการณ์นะคะก็ต้องก้มหลบ เพราะว่ามีเสียงปืนเนี่ยดังต่อเนื่องออกมาหลายสิบนัดจากบริเวณที่เกิดเหตุนะคะโดยตัวของนายอนุวัฒน์เนี่ยผู้ก่อเหตุนะคะก็ได้ยิงกราดออกมาโดยที่ว่าตัวเองเนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววที่ว่าจะยอมจำนนหรือว่ามอบตัวนั่นเองค่ะและช่วงเวลาเดียวกันนะคะ สี่นาฬิกาของวันเดียวกันนั่นเองพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจำรัสธรรมลงผู้บัญชาการภาคเจ็ดแล้วก็พลตำรวจตรีปิตินฤขัดพิชัยผู้บัญชาการภาคจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็ได้มีคำสั่งนะคะให้ตำรวจชุดนเรศวรสองหกหนึ่งเนี่ยแล้วก็ตำรวจชุดคอมมานโดแล้วก็ตำรวจชุดอินซีเจ็ดนะคะได้นำกำลังบุกเข้าบ้านที่เกิดเหตุเพื่อที่ว่าจะจับกุมนายอนุวัฒน์นะคะคนร้ายที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิง กราดยิงจนมีผู้เสียชีวิตสามรายแล้วก็บาดเจ็บอีกสองรายนั่นเองนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ใช้รถหุ้มเกราะเป็นที่กำบังแล้วก็ พยายามเคลื่อนตัวบุกเข้าไปที่ชั้นสองของบ้านนะคะก็ได้พบกับคนร้ายซ่อนตัวอยู่บริเวณอาอยู่ในบริเวณห้องนะคะทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเนี่ยคนร้ายก็ได้ใช้อาวุธปืนพกสั้นยิงต่อสู้โดยทันทีนะคะโดยกระสุนปืนถูกโล่ป้องกันจำนวนหกนัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงยิงต่อสู้กระสุนถูกคนร้ายเสียชีวิตภายในห้องพักทันที จาก นั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ระบุว่าสภาพศพของแต่ละรายที่เสียชีวิตนะคะก็ถูกยิงเน้นที่บริเวณศีรษะโดยรายชื่อของผู้เสียชีวิตมีดังนี้นะคะ หนึ่ง นายณัฐกรทองแก้วหรือเบลนะคะอายุ ยี่สิบสอง ปีนักศึกษาชั้นปีสี่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ สอง นายประสิทธิ์เอมโอดอายุ ยี่สิบสอง ปีนักศึกษาชั้นปีสี่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ สาม นายศิรพัฒน์วัฒนะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหรือโอ๊ตนะคะซึ่งเป็นหนุ่มไรเดอร์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะซึ่งถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐนะคะแล้วก็เพจอีจันด้วยนะคะกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ